เอาละครับผมแล้วก็มาพบกับเกม Douluo Dalu กันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงกายแท้น้องหลงนิดหน่อยนะครับผมหลังจากที่เอาไปลองใช้ดูแล้วแล้วปรากฏว่าอ่าของน้องนี่โหดจริงนะฮะ แล้วก็รวมถึงรายละเอียดของตู้อ่าบางอย่างในเกมนะซึ่งปกติเนี่ยผมจะทำตั้งแต่วันแรกใช่ไหมแต่อ่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะมันเยอะเกินนะก็เลยอ่ะเปิดเปิดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพูดกันทีหลังนะฮะก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างก็ผมเดี๋ยวไปดูตามหัวข้อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถคร่าวๆของทางด้านหลงหลงก่อนนะครับผมอ่าในเมื่อตอนเปิดกายแท้นะฮะเป็นความสามารถจาก buff ของกายแท้ล้วนๆเลย นะครับผมมาดูที่หอแก้วสมบัตินะฮะอ่า เมื่อทำการเปิดกายแท้เนาะกายแท้อยู่ทั้งหมดสอง turn นะฮะอ่าแล้วเมื่อมีการสาย support เนี่ยทั้งหมดในทีมนะฮะทำการใช้ skill วิญญาณที่ไม่ได้ไม่ใช่การทำ damage นะ จะเพิ่ม damage สุดท้ายให้กับวิญญาณสายโจมตีหนักและว่องไวนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสุดห้าชั้นนะฮะ ส่วนเงื่อนไขในการเปิดเขตแดนเนี่ยก็แค่ใช้ skill วิญญาณที่สี่หรือ skill วิญญาณที่แปดสายไหนก็ได้ครับผมนะฮะได้หมดเลย นะอ่ะสองแสนปีแปดแปดแสนปีเนี่ยไม่มีอะไรต่างครับผมจนถึงหนึ่งหมื่นอ่ะหนึ่ง อ่าหนึ่งล้านสี่แสนปีเนี่ยไม่มีอะไรต่างกันเลยก็คือจะเพิ่มตรงตัวคูณเนี่ยพูดผิดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มานะฮะ เริ่มที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็จะกลายเป็น แปดจุดห้า สิบ แล้วก็ สิบสอง นะครับผมนะซ้อนทับสูงสุดห้าชั้นเช่นเดียวกันนะตรงนี้ก็คือดีมาก นะฮะที่ผมได้มาก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตรงนี้เนี่ย นะแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าผมการที่เอาหลงหลงมาเล่นเนี่ยเวลาเปิดกายแท้นะถ้าเป็นในโหมด พี วี อี เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดตลอดเกมนะครับเพราะผมลองมา อ่าสองโหมดแล้วก็คือทางด้านตีกระดูกแล้วก็ตีสัตว์ยักษ์นะก็คือเปิดตลอดเกมนะครับผมแต่ส่วนเป็น พี วี พี เนี่ยน่าจะเปิดสอง turn จริงๆนะ <coughs> มาดูที่ อ่าก้าวสมบัติเก่งกาจนะฮะอ่าหลงหลงเนี่ยทำการเพิ่ม status ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยที่เห็นเลยเนี่ย เอ ที เค Max เอ้ย Max เอช พี crit rate crit damage พลังจิตแล้วก็ speed เนี่ยให้กับทีมเราไอ้ทีมเราทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง turn นะฮะตรงนี้ดียังไงครับผมก็ว่าแค่ turn เดียวใช่ไหมก็คือเมื่อเราเริ่มเกมมาใช่ปะ อ่ะเริ่มเกมมาปั๊บเนี่ยเราก็จะทำการ อ่า buff ตัวเองขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้ อ่าพอเรา buff ตัวนี้เนี่ยเราได้สมมติตรงหลงผมนี่ speed อยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหมตีไปร้อยหนึ่งนะถ้ามันได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลงหลงจะเร็วขึ้นเป็น ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วเมื่อ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยพ่วงกับความสามารถของเทพปกปักใช่ไหมเราจะส่งตรงนี้ไปให้หลงหลงนะ นะแล้วหลงก็จะตีกลับคืนมานะครับผมนะก็คือพูดง่ายหากตอนต้นเราเนี่ย status เราสูงอยู่แล้วการที่เราได้ความสามารถจากทางด้านเทพปกปักคืนมาเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะฮะหวังว่าจะไม่งงกันนะครับผมเอาอธิบายได้ประมาณนี้นะ ก็คืออ่าคลิปนี้ไม่ได้คิดจะมาอธิบาย skill ให้ฟังนะอธิบายแค่กายแท้พอเพราะงั้นใครอยากรู้ skill ของหลงหลงก็ไปฟังเอาจากคลิปกันก่อนนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยเราจะคนที่เข้าใจ skill ยันที่สองสายเพื่อของหลงเนี่ยอ่าทุกคนจะเข้าใจหมดนะครับผม นะ ก็จะเป็นการเพิ่ม status ให้เราก่อนแล้วเราก็ส่งให้หลงหลงลงส่งกลับมาคืนนั่นเองนะฮะ อ่าหกแสนปีครับผมหลังจากปล่อยอ่ากายแท้นะจะขยายเวลาเพิ่มสอง turn นะครับผม อ่าใน <coughs> แต่เป็นเขตแดงเก้าสีนะครับผมก็คือสาย พี วี พี อ่า skill วิญญาณที่สี่สายสองนั่นเองนะฮะ หนึ่งล้านสองแสนปีนะครับผมหลังจากปล่อยกายแท้นะจะใส่พูดผิดเออหลังจากใช้ skill วิญญาณนะครับผมนะจะใส่ทางด้านเมตตาเทพเพิ่มให้กับลูกทีมที่มีเมตตาเทพอ่าในตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจคำว่าน่าจะเป็นการเพิ่มชั้นซะมากกว่านะอืมก็คืออ่าคนที่เล่นปู่กระบี่มา ที่เป็นทีมแบบว่า สายยืนเหมือนผมนะก็คือทีมปู่กระบี่สายเขตแดนนะฮะกว่ามันจะถึงขั้นที่มันใช้ อ่าห้าชั้นใช่ไหมมันใช้เวลานานเนาะตรงนี้จะทำให้คุณย่นระยะเวลาในการใช้มากพอสมควรนะฮะอ่าตรงนี้คือดีเลยถ้าทำได้สี่ลุงนะครับผมนะฮะปกติมันกว่าจะถึงห้าชั้นเนี่ยมันใช้เวลาราวๆห้านาทีนะอ่าหากไม่ buff ไม่ไม่อะไรก็คงจะเร็วกว่านั้นหน่อยนะครับผม นะแต่หากมีตรงนี้มาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นการย่นระยะเวลาทำ damage ได้ดีขึ้นนะ สองล้านปีนะครับผมคุณสมบัติไฟเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะจากสี่สิบไปหนึ่งร้อยหนึ่งนะ นี่ความสามารถของเก้าสมบัติเก่งกาจนะฮะ อัน <coughs> นี้มาดูเก้าสมบัติเรื่องชื่อนะ อ่ะหลังจากเปิดกายแท้ครับผม damage สุดท้ายของวิญญาจารย์สายโจมตีหนักหรือว่องไวเนี่ยที่ทำการส่ง อ่าเทพปกปักหรือเทพคุ้มครองให้กับหลงหลงเนี่ยฮะ จะทำให้ damage ของพวกนั้นเนี่ยคือ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ตอนนี้หวังว่าจะไม่งงกันนะ skill วิญญาณเกี่ยวกับ skill วิญญาณที่สองของหลงอีกแล้วไม่จะเป็นสายพืชหรือสายโล่นะฮะ นะใครที่เป็นคนส่งอ่าสายโจมตีหนักหรือว่องไวเนี่ยที่เป็นคนส่งเทพปกปักหรือเทพคุ้มครองให้กับหลงหลงเนี่ย damage สุดท้ายจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ไม่มีการจำกัดอ่าจำกัดจำนวนนะถ้าเกิดส่งสองคนน่าจะได้สองคนเลยก็คือสายปีกสายค้อนที่คุณมีนั่นเองนะฮะคือจริงๆเนี่ยแต่พูดถึงตรงนี้เนี่ยพวกคุณต้องเข้าใจ skill skill วิญญาณที่สองของหลงก่อนนะ อ่าเพราะงั้นไปไล่ดูคลิปผมเอาละกันนะเพราะผมว่าผมว่าผมว่าอธิบายดีอยู่นะฮะ อ่ะโอเคครับผมแปดแสนปีนะหลังจากหลงหลงเนี่ยเปิดร่างอ่าเปิดกายแท้นะครับผม นะฮะแล้วก็ อ่า เมื่อวิญญาจารย์สายโจมตีหรือว่องไวเนี่ยข้างต้นนะไอ้ข้างต้นนี่คือที่มัน ส่งสถานะเทพปกปักหรือคุ้มครองเนี่ยทำการเปิดกายแท้ครับผมนะฮะ damage สุดท้ายของกายแท้มันจะแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าตรงนี้เนี่ยจะมีความ มันไม่ได้เกี่ยวกับตีกระดูกแต่มันเป็นการเกี่ยวกับ พี วี พี เนาะอ่าเพราะว่า พี วี พี เนี่ยมันน่าจะอยู่แค่สอง turn นะฮะตามที่มันบอกเลย อ่าเมื่อ อ่ากายแท้ของหลงใช่ไหม อ่าหมดไปแล้วพวกตัว damage มันเปิดต่อเปิดกายแท้ต่อเนี่ย damage ของนั้นจะแรงขึ้นนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะในระดับแปดแสนปีนะ damage สุดท้ายนะฮะแล้วก็ระดับสองล้านปีเนี่ย damage จะแรงขึ้นอีกเท่าตัวเลยก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้คือสับไส้แตกจริงนะฮะนี่คือความสามารถของกายแท้นี่หลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างครับผมนะฮะเพิ่ม damage เพิ่ม status ได้แบบสุดในทางสุดในรุ่นจริงนะตอนนี้แบบมันเก่งครบเครื่องครบหมดเลยนะไม่จะพูดยังไงนะฮะเพราะงั้นหากใครมีงบก็เปิดไว้สักหนึ่งลุงสองลุงสามลุงอะไรก็ได้นะฮะหากมีสุดก็ใส่สุดไปเลย นะฮะถ้าหากมีงบนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูทางแพ็คเติมเงินของกายแท้วิญญาณยุทธก่อนนะแพ็คอื่นๆเนี่ยมันก็มีนะเพราะมีกิจกรรมซ้อนเยอะนะแต่เราเอาแค่กายแท้พอนะฮะอ่ะมาดูแบบใช้เพชรก่อนเลยนะครับผมนะฮะอ่ะหกหกต่อใบนะผมซื้อได้วันละสามสิบต่อ วันนะครับผมสามสิบใบต่อวันนะแล้วก็แบบเก้าสิบแปดเพชรเนี่ยสี่ร้อยใบต่อวันนะฮะ แล้วก็มีทางด้านแพ็คที่แพงขึ้นมาหน่อยก็คือแพ็คหกหกหกนะผมที่ผมซื้อไปนะอันนี้ได้แพ็คอ่ะได้ได้สิบห้าใบนะฮะสิบห้าใบ ต่อแพ็คนะครับผมถ้าซื้อสามแพ็คก็เป็นสี่สิบห้าใบนะฮะก็คือคุ้มนะ นะอันนี้อันนี้คุ้มพอสมควรเลยนะครับผม <coughs> เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าหากคุณซื้อตรงนี้หกสิบหกใช่ไหมคุณซื้อสิบใบเข้าไปเนี่ย มันก็จะตกที่หกร้อยหกสิบหกแล้วใช่ไหมอ่าแต่ตรงนั้นเนี่ย มันหกร้อยหกสิบหกเท่ากันนะผมแต่มันได้เพิ่มอีกตั้งห้าใบนะเพราะงั้นยังไงตอนนี้ก็คุ้มกว่า นะครับผม อ่าทีนี้มาร้าน gift box นะร้านใช้เงินหน่อยนะฮะเปเปหน่อย สามร้อยยี่สิบเก้านะครับผมตัวกายแท้เนี่ยสามสิบใบนะ สิบเก้าบาทสองใบหกสิบเก้าบาทหกใบนะครับผมตรงนี้นะก่อนนี้ก็เป็นทั้งหมดของตัวกายแท้วิญญาณยุทธที่หาได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องแลกนะครับผมนะฮะนี่คือการซื้อเอาล้วนๆเลยนะ มาดูที่อ่าตู้กายแท้หลงๆก่อนนะครับผมมาดูที่อ่า prize pool ก่อนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นของหลักๆของกิจกรรมนี้นะก็ผมตีเป็นสี่อย่างแล้วกันนะเพราะว่ามันก็จะเป็นเรียกว่าตัวที่ซิงก์กันเนาะอ่ะอย่างที่แรกครับผมก็คือกระดูกวิญญาณของน้องอ่าน้องถั่วนะครับผมกระดูกฟิวชั่นนะฮะกระดูกขาของน้อง นะอ่ะเมื่อเราใส่เข้ามาใช่ปะ อ่ามาทำการ buff passive ของสั่นสะเทือนหรือก็คือ skill วิญญาณที่หนึ่งสายไอ้ skill วิญญาณที่สองสายพืชนะฮะ เพิ่ม damage เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม damage อ่า damage หมู่นะฮะแล้วหากเราเนี่ยใช้ damage เดียวนะครับผม damage ที่จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะเพราะฉะนั้นอ่าการเล่นกระดูกฟิวชั่นตรงนี้เนี่ยห้ามใช้ทางด้านอ่าเป้าหมายอ่า damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับผมไม่งั้นมันจะเจ๊งนะฮะ นะ เป็น อ่ะพูดผิดใช้คำว่า damage มันจะจำกัดเกินไปอ่ะใช้คำว่า skill วิญญาณแล้วกันนะครับผมห้ามใช้ skill วิญญาณที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวเด็ดขาดนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะลดลงถาวร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันอ่ายิงชัดเจนเลยว่าทำมาเพื่อสายค้อนโดยเฉพาะนะฮะ อ่ะ skill ที่อ่าสีแดงนะครับผมไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเมื่อเกาะมังกรขาวทำลูกทีมเนี่ยลงทันทีนะอันนี้ไม่แน่ใจก็ผมเข้าใจเป็นว่าการกลางมิติมังกรมากกว่าก็คือ skill ที่สี่สายสองนะฮะถ้าจะทำการฟื้นฟูอ่า เอช พี ให้ลูกทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ skill ที่แปดเนี่ยก็จะฟื้นฟูค่าปณิธานเนี่ยอาจจะเป็น เอช พี ก็ได้นะมันแปลมามั่วนะฮะผมไม่แน่ใจว่าค่าปณิธานนี่คืออะไร นะฮะห้าดาวแดงนะครับผมเมื่อใช้อ่าร่างมังกรหินนะฮะ อ่าทุกๆ crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ของน้องถั่วมีนะฮะจะเพิ่ม damage สุดท้ายให้กับลูกทีมที่ใช้ skill ที่หนึ่ง โจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งนะฮะอ่าตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงนะอาจจะเป็นการใช้และ stack ไปเรื่อยหรือเปล่านะซึ่งก็น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างนานนะที่ถ้าจะทำการใช้อย่างนี้นะฮะ อ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือทำให้ <laughs> ตัวน้องเนี่ยมี crit rate สัก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เออนี่ก็มีส่วนอาจจะถึงนะฮะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะตอนนี้เอาไว้รู้รู้แค่นี้พอว่ามันจะเป็นการเพิ่ม damage เนาะให้กับ skill วิญญาณที่สี่ ของน้องถั่วสายหนึ่งนะฮะสี่สายหนึ่งนะมังกรล่างหินนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูในหกดาว แดงนะครับผมในหนึ่ง turn เนี่ยการโจมตีจาก skill เดี่ยว จะสร้าง damage ต่อ มิติมังกรคำรามเพียงหนึ่งครั้งนะฮะ ก็นอกจากมันจะไม่อยากให้เราเล่นสาย อ่า damage สายเดี่ยวละมันยังไม่เอาตรง damage เดี่ยวน่าจะเป็นสายปีกก็คือนะพูดง่ายๆคือมันกันปีก อย่าเอาอย่าเอาปีกมาทำ damage นะ แล้วก็ปีกก็อย่าตีเยอะนะเอาแค่เดียวครั้งเดียวพอนะครับผมในหนึ่ง turn นะบอกว่าในหนึ่ง turn เพราะงั้นตัวปีกเนี่ยที่เป็นตัวสายเจาะแบบตีหลายฮิตเนี่ยก็คงจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม นะตามความสามารถของเขานะ ทีนี้ก็จะเป็นทางด้านเหรียญหลงๆนะครับผมเหรียญกายแท้นะอ่าที่เปิดได้ เหรียญนาลีครับผมนะฮะก็เป็นเอาไว้เปิดกายแท้นาลีนะแล้วก็ตัว อ่าแกนวิญญาณ อ่าของการเอาไว้อัพขาของน้องถั่วนะฮะเนี่ยอัพตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะเริ่มที่หนึ่งแดงสองสามสี่ห้าแล้วก็ว่าไปนะครับผมนะไม่มีสองนะก็เป็นสี่ห้าหกไปเลย นะฮะของทั่วไปก็เบเบนะครับผมไม่มีอะไรสำคัญมากมายนะฮะ นะทีนี้มาดูของแรกครับผมนะของแรกเนี่ยมันก็มีของอยู่หลายอย่างนะอยู่ที่คนจะเอานะฮะแต่ส่วนมากคนก็มาแลกนี่แหละกายแท้ครับผมไม่หนีไปไหนหรอก นะ ใครก็ต้องต้องมาแลกกายแท้อยู่แล้วฮะก็จะมีกายแท้ถูกๆนะผมสิบห้าบาท ต่อยี่สิบอันนะครับผมก็คือแลกสิบห้าครั้งนะก็ตรงนี้เนี่ยสิบห้าอันเนี่ยอ่าผมไม่แน่ใจว่าผมรวมไปหรือยังนะก็เดี๋ยวบวกๆกันขำๆเลยนะผมนะฮะห้าอันต่อหนึ่งร้อยนะครับผมก็น่าจะทำได้ทั้งหมดนี้เนี่ยเมื่อซื้อหมดอ่าสิบห้าครั้งเนี่ยน่าทำได้สามดาวลุ้งเหมือนผมนะฮะ นะเพราะว่าน่าจะกินครั้งละร้อยนะเออไม่สิครั้งแรกหนึ่งร้อยครั้งสองหนึ่งร้อยครั้งที่สามมันจะกินเพิ่มเป็นดอกละสี่สิบนะฮะก็น่าจะต้องเปิดให้ได้เพิ่มขึ้นมาอีกถึงจะทำการได้ได้สามสามดาวลุ้งได้นะฮะแต่สองสองดาวลุ้งเนี่ยน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร นะครับผมนะฮะซึ่งการซื้อห้าครั้งเนี่ยก็จะหมดที่เจ็ดสิบห้านะ นะเมื่อซื้อครบสามครั้งเนี่ยจะกลายเป็นเจ็ดห้าเจ็ดห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบวกอีกเจ็ดสิบห้าเป็นสองร้อยยี่สิบห้าบาทสองร้อยยี่สิบห้าแต้มตรงนี้นะครับผมแต้มดาวนะก็จะสามารถเหมาหมดได้เลยครับผมแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นมาอีก นะฮะเนี่ยเพิ่มขึ้นตาม step ครับผมแล้วก็หากใครขาดขามังกรน้องถั่วนะฮะ ขาเขาเรียกว่ากระดูกขาประจำตัวของถั่วเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มีการปลดอะไรพวกนี้ด้วยนะผมปลดด้วยหกสิบของแต่ละตัวด้วยนะเออก็ ใครจะเอาก็ ก็เอานะครับผม <laughs> ผมไม่เอานะ นะ นี่ก็มีอีกหลายอย่างนะผมของจิปาถะทั่วไปนะเนี่ยกระดูกวิญญาณนี่ก็โอเคนะที่เปิดเปิดมาคุณก็ไปสามารถเสริมได้นะเป็นสายปีกไอ้เพื่อปิดเป็นสาย support นะฮะใครขาดพวกจินตลาพวกอะไรที่ทำแล้วมันดาวมันยังไม่เบี้ยวเนี่ยเอาไปเสี่ยงดวงให้มันเบี้ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไร นะแล้วก็มีพวกแกนวิญญาณม่วงพวกนี้นะอ่ามีอ่าไส้กรอกอะไรก็ว่าไปนะครับผม รวมถึงด้านพวกสมุดหนังสือพวกนี้ครับผมก็สามารถแลกได้ตามความสามารถนะฮะแล้วก็สามารถใช้ตั๋วม่วนเนี่ยเอามาแลกเป็นตั๋วกายแท้ได้เหมือนกัน นะฮะนี่ก็คือตั๋ว ผู้ผิดนี่คือตู้กายแท้ของอ่าหนิงหลงหลงนะครับผม หลังจากเราพูดไปถึงทางด้านกายแท้หลงใช่ไหมที่เราจะพูดถึงจิตนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะจิตของหลงหลงเนี่ยเราก็จะมาดูทางด้าน price pool กันครับผมนะมันก็จะมีอัตราบอกใช่ไหมว่า เอส พี เอส อาร์ เนี่ยขุมวิญญาณนี่อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะนี่ก็สุ่มสุ่มสุ่มไปนะฮะแล้วก็ก็คือมันก็การันตีทั่วๆไปนะ <laughs> นะครับผมก็การันตีหนักนะครับผมเนี่ยเมื่ออัญเชิญครบสามร้อยครั้งแล้วยังไม่ได้จิตของหลงหลงเนี่ยก็เอาไปเลยนะครับผมนะและการเชิญครั้งต่อไปต้องได้ขุมวิญญาณเก้าสีเนี่ยดังนั้นต้องการเชิญสี่ร้อยนะฮะก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการเชิญต่อไปเนี่ยต้องได้รับขุมวิญญาณหลงหลงดังนั้นทุกๆการเชิญสี่ร้อยเนี่ยครั้งนี้ได้เป็นหลงเนี่ยก็คือจะได้มานะฮะก็คือหน้าครั้งแรกน่าจะเอาใจเรามั้งเออสุ่มไม่ได้ก็เอาไปก่อนนะผมสามร้อยนะฮะแล้วก็มีการันตีเพิ่มจากสามร้อยเป็นสี่ร้อยผมก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็อ่าสุ่มไม่ได้อีกก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับผมเหลือสามร้อยครั้งนะฮะก็ไม่ได้ทำให้งงทำไมนะเออตีมันถูกๆก็จบนะตอนที่ผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะฮะหลักๆเลยคือเราเปิดให้ถึงก็พอนะเนี่ยถึงหลายคนเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อเลยนะผมนะว่าน่าจะเปิดตรงด้านตั๋วสีน้ำเงินไปกันหมดแล้วนะเปิดเล่นนั่นแหละนะฮะก็เข้าใจไม่ใช่อะไรนะที่ผมดองมาเพราะผมรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆนะว่ามันต้องมีอะไรแบบที่ใช้มามาในอันใกล้นี้ก็เลยว่าดองมาก็หลายเดือนนะครับผมดองมาก็เลยเปิดถึงสี่ร้อยสิบพอนะฮะทีนี้อ่าผมจะไม่พูดถึงตัวอื่นนะเอาแค่ลงพอนะฮะก็จะมีทางด้าน step up นั่นคือสองร้อย สี่ร้อยสิบ เจ็ดร้อย เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยนะฮะนะทีนี้เราไปดูวิธีการอัพของหลงหลงนะฮะอ่าหลงหลงเนี่ยมาดูนะครับผมนะอ่ามันอยู่ที่คนนะฮะว่าจะอัพอันไหนไปนะอ่ามาดูอันที่หนึ่งครับผมตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะฮะก็คืออนุเคราะห์พละกำลังนะครับผมอ่าหลังจากปล่อยชีวิตวิญญาณสี่ครั้งนะฮะจะเชิญอ่ามโนภาพคุ้มครองทำให้วิญญาณทั้งหมดของเราเนี่ยทำ damage สูงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมและได้รับ damage ลดลง สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่อ่าเพิ่มขึ้นมานะอ่าพวกคุณเวลาเวลาเปิดมาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่สูงเท่าผมนะเพราะว่ามันมาดึงเอาความสามารถตรง หนึ่งแสนห้าพัน ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีนะครับผมเอามาใช้นะเห็นไหมเนี่ยเป๊ะๆเลยฮะความสามารถมัน สี่สิบห้า สี่สิบสี่ เนี่ยชัดเจนครับผมแล้วเมื่ออัพถึง สองแสน ปีเนี่ยก็หลังจากปล่อยอ่าหลังปล่อยหกครั้งเนี่ยก็จะทำการ damage เพิ่มขึ้นอีกเป็นเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ก็ดีเลยเพราะผมทำอ่าทำถึงแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวไม่ไม่พูดเยอะแล้วกันนะฮะทีนี้ขุมที่สองนะครับผมนะอ่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอ่าคนเขาเลือกอะไรกันนะฮะแต่ผมเนี่ยเลือกตรงนี้นะขนาดคืนเลือดหรือ buff ให้ฝ่ายตนเองนะฮะจะเชิญอภิรมย์สูงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ไม่ขออ่านเยอะแล้วกันประมาณนี้แล้วกันครับเปิดปลดตามขั้นเลยนะความสามารถเนี่ยปลดตามขั้นเลยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะดีที่สุดนะฮะคล้ายๆกันนะอยู่ที่คนจะเอาอะไรขณะอัปเกรดอ่าอัปเกรดแถบเครื่องมือของฝ่ายตนเองนะผมจะเป็นการเพิ่ม damage ก็บุ้ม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 ตามนี้เลยนะฮะไม่ได้มี อ่าอะไรสำคัญมากนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือน skill ที่หนึ่งนะฮะที่หนึ่งนี่คืออยู่ถาวรนะ เนี่ยไอ้ตรงพูดผิดขุมวิญญาณหนึ่งเนี่ยคืออยู่ถาวรแต่ขุมวิญญาณสองเนี่ยอยู่แค่สอง turn นะเนี่ยอ่านเลยครับผมตอนนี้สอง turn นะเพราะงั้นต้อง buff เรื่อยๆนะฮะ ถึงจะได้ damage ตัวนี้ไปนะฮะอาจจะเหมาะกับบางทีมไม่เหมาะกับบางทีมนะฮะ ที่เป็นทีม พี วี PVE นะครับผมคือตีกระดูกนั่นเองนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอ่ะจะพูดเลยว่ะเมื่อกี้ลืมเลย อ๋อโอเค อ่าผู้คนยังงงใช่ไหมเอ้ยทำยังไงว่าอะไรอะไรแสนปีแสนห้าหมื่นปีครับผมนี้กดอัปเกรดหลอมวิญญาณนะฮะอ่ะทีนี้อ่ามันจะบอกอยู่นะครับผมนะว่าให้เรามาอัพของตรงนี้นะให้เรากดมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขอขอขอไปก่อนนะมันจะบอกอยู่นะผมเนี่ยอ่าวงแหวนนะฮะ skill วิญญาณขุมที่หนึ่ง ขุมที่สองก็คือการอัพวงแหวนที่หนึ่งกับสองนะหากคุณปลดไปขั้นหกขั้นแปดเนี่ยมันจะว่าสามกับสี่นะครับผมนะ ตรงนี้ <coughs> เพราะงั้นหากคุณกดตามเนี่ยผมกดอันตามอัน skill ขุมวิญญาณที่หนึ่งใช่ไหมมันจะล็อกผมที่แหวนหนึ่งหากผมกดขุมวิญญาณที่สองมันจะล็อกที่แหวนสองนะฮะ อ่ะเราสักอันแล้วกันนะผมอันที่หนึ่งแล้วกันอ่ะพัฒนานะผมแล้วกดอ่าทะลวงนะฮะกดทะลวงก็จะเป็นการกินแหวน กินแหวนนะครับผมนะฮะอ่าระดับระดับห้าหมื่นปีสตาร์ทที่ห้าหมื่นปีใช่ไหมถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นปีเนี่ยน่าจะกินทีละวงนะแล้วจะหลังจากหนึ่งแสนห้าหมื่นปีขึ้นมาเนี่ยจะกินทีละสองวงนะผมแค่อัพตึ๊บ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 เข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ความสามารถตรงนั้นเพิ่มเติมนะดูอย่างวงแหวนที่สองผมใช่ไหมผมอัพได้แค่ประมาณแสนหกก็คือมันบรรลุแค่ความสามารถหนึ่งแสนห้าหมื่นปีใช่ไหมก็ได้แค่นี้เนี่ย ถ้าผมทำถึงสองแสนปีเนี่ยหมายความว่าหากเนี่ยหากเป้าหมายโจมตี หากเป้าหมายเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีหนักหรือว่องไวเนี่ยจะอัปเกรด damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ damage ลดลงอีก สิบห้าเอ้ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็นี่คือความสามารถตรงจิตวิญญาณของน้องหลงหลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สำคัญหมดแหละนะฮะแต่ มีงบหรือเปล่าท่านแหละนะฮะ <laughs> นะอันนี้คือไม่ได้งบเยอะมากนะครับแต่ก็ดีที่ดวงดีมากแล้วก็มีการใช้พลังนิดหน่อยครับผมพลังธรรมชาตินะฮะ เรารู้กันอยู่นะครับผมอย่างนี้หลังจากนี้ก็จะมีตู้เข้ามาอีกพอสมควรนะก็ ก็อาจจะเป็นกายแท้เจ๊ตงบวกแขนที่สามบวกขุมวิญญาณเจ๊ตง rerun อีกนะฮะไม่พออาจจะมีต้าหมิงมาอีกนะเออแล้วเดินสี่เนี่ยน่าจะเป็นเต้าหลิวแบบจริงๆจังนะฮะเพราะว่า loop ค่อนข้างเหมือนเดิมกับปีก่อนเนาะ โอเควันนี้ก็พาลากมายาวนะฮะกลายไปมากลายไปพามารีวิวรีวิวตู้ซะงั้นนะผมนะแต่มารีวิวหลังจากเขาเปิดไปแล้วสองวันนะสุดยอดนะครับผมนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสงสัยไหนสอบถามได้นะหากรู้จะตอบให้นะผมหากไม่รู้ก็ก็ตอบเหมือนเดิมนะแต่ก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ